สวัสดีครับ วันนี้ช่องเลาะดื่มของเราอ่ะ ที่ไปทำบุญนะครับ อยู่เก้าวัด
เอาอะ
แต่ว่าออกมาระหว่างบ่ายแล้วยังบ่ได้จากวัดอยู่ ที่นั่งหลังเนี่ย มันเป็นสไตล์ครับเราอยากเห็นวิวเห็นอย่าง
เต็ม
อืม มันบ่เต็มดอก มันได้อีกอยู่เยอะแยะ
เอากี่ตัว
ที่ผมนั่งตากแดดเนี่ยเพราะว่ามันขาวเกินไปนะครับ ก็เลยอยากนั่งอาบแดดคือพลังสักหน่อย ซ่องรอดื่มของเรา
ช่องครับ
ซ่องรอดื่มของเราก็มา มารอดื่มซุมนี่อยู่หน้าคุณปู่นะครับ
ซึ่งผมไม่ได้ถือเงินมา
เอากับบ่มีจักบาท
มารอดื่ม
อยู่นครครับหน้าคุณปู่ใครเคยมากะ มาครับ
มารีวิว หน้าคุณปู่วันนี้นะครับ ขับจากมาหน้าเนี่ยก็ไม่มาอย่างเนาะ
แม่น หน้ากูก็มี
ระวังตกสะพาน เรียกผมยอมไว้กูตกก่อนดีกว่า
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ มื้อนี้ก็อยู่หน้าคุณปู่ครับบรรยากาศ ซองเราดื่มของเราเอามึงคือมาดแท้มึงว่ามึงเท่บ่
ช่วยช่วยช่วย
นั่งหลังมาเนี่ยไม่ต้องพูด
ทั้งแหล่ทั้ง
นั่งกระบะหลังมา
ทั้งแหล่ทั้งกำเลย
เข้าไปเข้าไปเข้าไปข้างในครับ
ไปรีวิวร้านอาหาร Come on baby
สวัสดีครับ อันนี้ มากินตำมาพากันมากินตำบักหุ่งไก่ทะเนาะมานี่ เบิ่งเมนูอาหารเพิ่นครับ หลายครับบ่ต้องอธิบายดอก บรรยากาศลมพัดเย็นมากนะครับ แม่ เมื่อกี้เข้าไปข้างในผมเบิ่งแล้วมันบ่เห็นผู้สาวอ่ะ อุตส่าห์เกิดมาหน้าตาดีพันผู้สาวก็บ่ได้เห็นหั้นนะมันก็เลย ยาก ก็เลยออกมานั่งข้างนอก เพื่อเพื่อได้เฉิดฉาย โอ๊ตมึงฮดหู้หยังเดินนี่ มึงเป็นอะไร
อยากนอน
เว็บใดเห็นมึง อกหักจากสาวทำแม่นบ่นี่
คัดจากเสาเสก
อีทำ
สาวเสกโอ้ย
น้องหัวแดง
จริงโน่นเนี่ย
น้องหัวแดง
ป๊า
อย่าตอกย้ำอย่าตอกย้
มึงก็อาบน้ำมาเด้อ
โอ้ยน้อง น้ำแล้ว
อุตส่าห์บริอาบตั้งหลายมื้อ
ไหนดูหน่อย
ฮ้อนถอดเสื้อก่อนเลย
น้องอะไร อันนี้น้องอะไร
ฉันบอกแล้วว่าให้เธอเอาเสื้อฉันออกเป็นไส้
ช่างระเบิดเคยทอดไข่กับต้มมาม่าให้ครับนะ
สั่งแล้วเฮ้ย
กินยากินอยู่เฮียนก็ได้แล้ว
เขามีปลากระป๋องให้เราอยู่บ่
อืมพี่อย่างนี้
เกมลุกแล้วว่า
จะบอกหัวไชเท้า
ทอดปลานิลครับทอดปลานิล
อืม อร่อยกินเนาะ มันมันนัว
คือมีตะกร้างเนาะ
โอ้ย แต่เขาทอดก้างงั้นซุปแป้งไปในห้อง
อืม
แซ่บอะ
อืม อืมอืม ต้องแบบนี้ บอกกิน
เอาอยู่บนนี้นาย
ชีวิตติดคอนเทนต์
เอาจ้ะ
ตักให้บักนายในโอ๊ตเอ้ย
จากพงชาปู
มันบ่เทิงนะ
นายบ่ถึงบ่นาย
เอามาไปตั้งกินนะวะ
โอ้ ส่วนที่แซ่บที่สุด
ใจละลายเพื่อนเอ้ย
อยู่โอซีเนกับเป็นแบบนี้เลยบอก แม่นไปบอกโอชิเนะมื่น
ตกแต่งกันจะนายเนาะ
เจ็ดบาท เจ็ดร้อยนะเลียไปบอก
มันหรอปะ
หมดแล้วเหลืออันนี้มันให้เพิ่นกินก่อน
ถ้าบอกมีเงิน
โอ้ยไปกินก่อน
เอาสิพาไปอื่นหาคนไปกิน กินไม่อั้นเลยนะแซลมอน ใช่ เธอจะสั่งมาซอยร้อยชิ้นก็ได้
เอา
ถึงอยู่ในว่าฉันสิไปโอชิเนะบ่มืออื่น
แซ่บ
อิ่มอยู่บ่นายตักตักให้มันอีกนะโอ๊ตมันอิ่มอยู่
อิ่ม
เออเจ็ดร้อยรวมแบบ
บ่นะกินอิ่ม
แม่น
มะพร้าวในแซ่บมะพร้าวนี่ เอามาแต่สวนเอาได้
เอา
อืม
เงินให้บุมีต้องประหยัดเงินไปพ่อแม่
โอ้ยนายกินหลายๆครับ
เดียมันคือแต่ว่าเราฟังสล็อตยังฟัง
มีแต่สุขภาพนะกูไม่ได้ครับเราไปจมกูอ้วนมัน มันจะมีหยัง
คือสิแซ่บกว่าหมู่เนาะ
ห่อหมกอยู่ร้าน
นั่งไก่
บี อยู่ร้านชีอร่อย
ไม่ยังอันในมะพร้าวอ่ะนะ
ในใน
แกงมะพร้าวอ่ะ
อยู่ใช่ค่ะแกงมะพร้าว
เอามะพร้าวไง
อยู่ร้านชีเป๊ะ
ใช่ไหมอิ่มแล้วเออ
พกบริบอเดีย
สลับ
เรียกพกบริบอเดีย
เอบีเอบีบอกเลยว่าซูเยนิ่งกันกูจะเองเหรอ
สลับไปมาโอน้อยออกจบ
เดียโคบเดีย
เนาะมาโอน้อยออกก็สิได้จ่าย
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ
โอ้น้อยออกนะ
เดี๋ยวกูโทรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
โหล ประยุทธ์บอก เออ โอ้ย
เอาพระธาตุสี นี่พระธาตุน้อยสีบุญเรืองมันกันนี้เขียนอยู่นี่ ได้บททำเขาอยู่ว่า
ก็สิได้บ่บุญ
ว่าจะไปเก้าวัด ซ้ำละ
สิค่ำแล้วฮะก็วัดแรก
ได้มาได้มือเดียวได้วัดเดียวนี่ละมาส่งละ
โอ้มือละวัดก็พอละว่านี่
ละมือได้ไหวก็ได้
นี่คือ
นี่นี่นี่ตัวเล็กดวงใครดวงมันเหรอ
อันที่สำนักของเจ้าแม่ตะเคียน
ให้ไอติมเนี่ยมาล้วง
มาดูใกล้ๆครับ
ให้ไอติมมาล้วงสิ
เกิดจากรอยแป้งนี่ก็
เขาเอ็ดแนวไหนนะครับ
มาบอกเขามาถามเลขหา หาแป้ง
นี่คือเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
ไม่มีที่ล้วงไหให้
โอ๊ตนี่โอ๊ต
แม่ขอรองเท้าหน่อยมามา
ผมบ่แม่นครับ
เจอได้เจอแล้วเจอแล้ว
บ่แม่น
มามาไอติมจะล้วงไหแล้วเนี่ย
เฮ้ยล้วงไหล้วงไห
ไปดูไอติมเซติมล้วงไห
ล้วงไหนะครับมาดูนะครับใครเห็นเลขเห็นอะไรครับ
ไอติมจะล้วงไหเหรอ
ไม่เอาหนูกลัวคิมินาโตะ
นี่ไงฉันจะล้วงแล้วตัวที่หนึ่ง
ได้พัดลมไหม ได้พัดลมไหม
สอง
สอง
ใจอยู่นะ
กี่ตัวสามเหรอ
น่าสนใจอ่ะ
ใส่รองเท้าเด็กนะมานี่
เลขสองนะฮะ
น่าสนใจขอลองดูหน่อย
ใช้เลขยังเลขยังเลขสี่
น่าสนใจ
มานี่นะพ่อจับพ่อจับ พ่อให้จับ
เอาเอาพ่อ
สองสี่
เร็วเร็วเร็ว
เอาเอา
หนูชอบสีชมพู
ไหนเอาเลขให้พี่โอ๊ตดูด้วย
สามเหรอ
สองสาม
ไหนเลขไหนเลขไหนดูหน่อย
สองสามสี่เอาไว้ไว้พอแล้วเอาเอาลง
นี่ครับก็มาตีคล้องต่อนะฮะ
เนี่ย
โอ้ พูดหาหวยหมด
เดี๋ยวเจอกูลูก
อันนี้ก็ให้เคาะคนละสามครั้งนะครับ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยเอออุ้ยหนักหนักมาก
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้คนละสามทีค่ะ โอ้โห มันหนักมากเลยใช่ไหม
ที่จริงตอนนั้นหนูตีไปหนึ่งครั้ง
รับเข้าไม่เห็นเลย ยังแดดขนาดนี้ยังรับเลย
ก็
ไม่รู้ว่าจะไปวัดอีกอยู่วัดยังโมโห อาจจะได้กลับ
แม่งเขาคิดว่าไปต่อป่ะ
ตอนที่ไปปล่อยมันเลือดจำเลย
ลงเลย
ไม่ปล่อยไม่รีบโทร
เป็นก็อย่างนั้นจีดี
ว่าอะไร
อันเยี่ยมอยู่เสเนี่ยเยี่ยม
อ้าวขึ้นขึ้นบ้าผมเลย
บ่อันรออันเยี่ยมอยู่เสเนี่ย
ยี่ได้ตีนนั้นละนี่ละ
ช่วงนี้เป็นนักนักพ่อวะเอ็ดบาปหลายบ่วะ
มึงไม่รู้ว่าวิญญาณตามติดมึงอยู่ พี่เด็ก อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่วัดที่สองแล้วฮะ
โอ้อลังการแค่วัดอันนี้วัดอย่างนี้
ดูบรรยากาศครับ ลมลื่นมากครับ จะครบเก้าวัดหรือเปล่าวันนี้
วัดอะไรเนี่ยวัดพระธาตุใหญ่
เลยจบเพียงแค่ อี พี วัดที่สอง
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เดี๋ยวกูขึ้นกูขึ้นแล้วก็ตาม นะวาหัง ปะระมะเสรี ลิกะธาตุโย มะสุขะนะขายะ วะยะเย มหาธาเจติยังเค ปะทิติ
ไปไปไป
ระสะ นะมามิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ พระบรมสารีริกธาตุทั้งเก้า
อู้ ติดส่งมันเลย
อาประดิษ
ใช่ใช่
ส่งอันนี้
แห่ง
ยอด
เจดีย์ อันมีนามว่า มะ ลออุ ลออุคอลุก คออุ คอโอนอโคล อ่านอะไร มะคุรุอย่างนะ นะ มะ
ใส่ได้
ลุคะ นคร
เอาจุดเสียบเลยมันมันพุ่งมา ถ้าดอกไม้เยอะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ ริมลำธาร
ลำธารริมโขง
ริมโขง
เหี้ยริมเบอร์ใช่ไหม
นี่นะครับก็สุดท้ายก็มาอยู่ริมโขงนะครับ
สรุปเราไม่ได้ไป
เก้าวัดเราเราได้แค่
สอง
สาม
บ่ได้เข้าวันที่สามบ่ได้เข้า ได้มา
อยู่ริมโขงนะครับ
บรรยากาศโคตรดีเลย นี่ก็คือ ปิดคลิปเลยคลิปนี้แหละ
นี่ก็ล่อดื่มไป คลิปนี้นะครับก็ล่อดื่มไป สองพัน บาท เอง
รับมา
คนล่อคนล่ออยู่ใส่คนล่อดื่มอยู่ใส่ สรุปสรุปไผ่เจ็บ
แล้วก็ฝากติดตามช่องเลยนะครับ
ก็ก็ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ท้ายเลย